เป็นพนักงานประจำแล้วเมื่อไหร่จะรวย
ความคิดนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวตลอดเวลา
คนที่กำลังดูคลิปนี้เราคิดว่ากำลังคิดเหมือนกัน
เชื่อเลยว่า
สมัยนี้การมีรายได้ทางเดียว
มันไม่พอจริงๆเอาเวลาที่มีไปทำในสิ่งที่เรารัก
แล้วยิ่งถ้าเราอยากมีอิสระเรื่องเวลา แต่ปันรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลย
การที่จะลาออกทันทีแล้วไปทำธุรกิจมันทำให้มีความเสี่ยงทางด้านการเงินมาก เริ่มศึกษาเรื่องการเงินสำหรับการทำธุรกิจ แล้วปันก็ได้รู้มา
กิจ
สาม อย่างว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง
หนึ่งเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย สิบสองเดือน
เพื่อที่จะได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในช่วงแรกของการเริ่มต้นทำธุรกิจ ถ้าเรามีเงินตรงนี้จะทำให้เราไม่กังวลเกินไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายรายเดือน
กิจ สองเราต้องประเมินสถานะทางการเงินของเราว่าอยู่ในระดับไหน
อันดับแรกถ้าอยู่ในระดับของ struggle คือยังใช้จ่ายเดือนชนเดือนและไม่มีเงินเก็บ
ระดับที่ สอง และ สาม คือการมีรายรับมากกว่ารายจ่าย มีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินมากกว่า
จ่าย
สิบสอง เดือนขึ้นไป
ทำประกันเพื่อโอนย้ายความเสี่ยง
จนเมื่อเราอยู่ในระดับที่ สี่ คือ Comfort
เราเริ่มมีรายได้ที่มั่นคงและสามารถนำไปต่อยอดลงทุนได้
ข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ก่อนลาออกธุรกิจของเราต้องมีรายได้มากกว่าเงินประจำอย่างน้อย สองเท่า
นี่คือสิ่งที่ปันได้เรียนรู้จากการศึกษาเรื่องการเงิน
ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ปันเชื่อว่าเป็นคนที่อยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ปันมีคอร์สการเงิน Special Gift มาให้นะคะสำหรับคนที่อยากวางแผนเพื่อเริ่มทำธุรกิจ
ทักมาที่ไลน์ลิงก์หน้าโปรไฟล์ปันนะคะ แล้วพิมพ์มาว่า Money Plan เชื่อว่าคอร์สนี้จะเปลี่ยนชีวิตของหลายคนแน่นอนค่ะ
ปัน